ธรรมดาก่อนนะ
ธรรมดาก่อน
ค่อยไปทีม
Survivor ไปก่อน
ให้พี่เพิ่มคุ้นชินก่อน
กดอะไรวะกด spacebar วางระเบิด
เนี่ย
ใช่กด shift สไลด์ระเบิดแล้วก็สไลด์ดิ้งขึ้น
ไม่มีไม่มี กูอยู่ไหนวะ
กูอยู่ไหนวะ
เฮ้ยกูอยู่ไหนวะอ๋อ
กูอยู่ไหนวะ อ๋อสะขวาบน
ที่หาตัวเองกันใหญ่เลย
แต่งตัวเข้ามา
หาไม่เจอ
ไอ้หน้าหมาอยู่กับกูด้วยว่ะไอ้สัตว์
แม่ตัวไหนวะ
ตัวล่าง
โอ้โหย
มันมีแบบระเบิดเองมันเนี่ย
คลังแสง
มีดิ
เริ่มโยนกันไปมาเว้ย
อย่าแย่งรองเท้ากู
เอ้าใครวะ
เรียบร้อยหนูหื่นหนูหื่นล่วง
ใครแม่งโยนใส่ผมวะเนี่ย
อย่าแย่งของ
อุ้ย
เรียบร้อย
ตายคู่
เจอหัวซูชิ
ใครแม่งเคยหัวซูชิวะ
ไม่ชอบไอ้เหี้ยทินเดอร์ใส่หัวคริสต์มาส
เอ้าทำไมเตะไม่ไป
นี่ล่ะสไลด์สไลด์
ทำไมเตะไม่ไป
เหี้ยเหลือใครวะน่ะ
ใครเคยหัวซูชิ
อะนั่นไงหัวทองนั่นไง
คามเลิฟอะคามเลิฟปะวะ
<laughs> ซูชิเหรอวะ เอ้า
เรียบร้อยระเบิดเองตายดูเปล่า
เหี้ยแพ้ภัยตัวเอง <laughs> แพ้ภัยตัวเองเฉย
เกมอะไรวะเนี่ย
กูเกลียดฮิตเลอร์ใส่หมวกขึ้นต้นคริสต์มาส
bomberman คนจนไงเพิ่ม
ไอ้เหี้ยแม่งใจคำว่า
จริงภาพไม่เห็นระเบิด
bomberman คนจน
ไอ้เหี้ย bomberman คนรวยมันเก็บละพันเลยนะเว้ย
ขนาดคนจนยังเสียตังค์ซื้อเสื้อผ้า
<laughs>
อ่า
สไล
เดี๋ยว
เจอ
ดิ้งงึด
ซูชิมาแล้ว
กันไว้นั้นไปเลย
ระเบิดอย่างเยอะสไลดิ้งงึด fuck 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 shit no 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 นะ no นะ no นะ <laughs> ติดเต้วติดเต้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอก บอกเลย
What the hell บ้าไปบ้าไอ้เหี้ย
ผมบอกเลยว่า nothing happen nothing happen กูบอกเลยสัส
ไอ้สัตว์เอ้ยเอาซูชิเอา
อืมที่ล่วงเอง
ไฟกูยังไม่ค่อยแรงมากขอเติมไฟหน่อยอีคุณไม่มีสิทธิ์คุณไม่มีสิทธิ์ครับผม
อืมอืมอืม อืม
เกือบแล้วกูเกือบเสียชีวิต
อื้อหือไอ้ซูชิ
Can this my
ใครก็ได้ฆ่าไอ้เหี้ยฮิตเลอร์ที
บ้าบอแล้วมันบ้าบอแล้ว
Can this my สัตว์
ฮิตเลอร์กำลังดวลกับหนูหื่นอยู่
แต่มึงสู้มันไป
สมาธิล้วนๆเลยนะเว้ยการ มอง
อืมอืมอืม
เอ้า
เอา
สไลดิ้งงึดไปลูก
เหี้ยเหลือใครวะ
ฮิตเลอร์ ครับ ฮิตเลอร์ปะทะเบโดน้อง
หิว
ไม่หิวไม่หิวนะครับ
กูรอได้หมดอ่ะ
<laughs> รอได้หมดอ่ะ
กูว่างทั้งวันอ่ะ
ว่างทั้งวันอ่ะ
หิว
ถ้าว่างทั้งวันกูต้องบุกแล้วอ่ะ <laughs> น่า
เขาเล่นไม่ได้อยู่คนเดียวเขาไม่รู้สึกอะไรบ้างหรอ
โอ้ย
นี่นะ
เรียบร้อย
เรียบร้อย
ไปกิ่วกิ่วอย่าออกกิ่ว
อะไรนะ
เล่นไม่ได้อยู่คนเดียวไม่รู้สึกแล้ว
พิมพ์ได้ด้วยโอเค
รู้สึกเศร้าแต่ว่า มันยัง
มาทำอะไรไม่ได้นะ
ไปอีกสองเกม
เออเออเออ
ทีมบ้างไหมไปเล่นทีมบ้างไหม
แล้วไป อีกสองเกมก่อนแล้วเข้าไปเล่นทีม
เล่นทีมบ้างไหม
กำลังพูดเลยบอกว่าอีกสองที่อีกสองตาก่อน เออน้ำแข็งด้วยอ่ะ
เออเปลี่ยนบรรยากาศ
ให้พี่เบิ้มคุ้นชินแมปใหม่
หมามึงกัดใครมาวะเหี้ยปากเป็นเลือดเลยสัส
ไอ้เบิ้มกดพร้อมเลย
เบิ้ม ready หน่อย ไอ้หัวซูชิ
ว่ามันเสียงมันพร้อมดูเปิด twitch ไอ้แห้งอยู่
<laughs> สะท้อนเนี่ย
เสียงสะท้อน
ลอกลายอะลอกลาย
Hello there นั่นแหละ
อืมอืม
เฮ้ยใครฮัลโหลแดวะ
Carrot.
Carrot
อย่าห้าวอย่าห้าว
A little carrot.
ฮัลโหลแดอย่าห้าว
เออใจเย็นใจเย็นคุณผู้ดูคุณผู้ดู
Carrot. Carrot.
ดูเหี้ยเล่นกับเราเลยล่ะ
คุณผู้ดู
เอาแล้วเจอกันแล้วหัวซูชิ กับหนูหื่น
Carrot.
อุ๊ยว้าย
อืม
<laughs>
อ้าว
อุ๊ยไม่ได้ไม่ลง
เฮ้ย
ได้
เหี้ยรอดได้ไงวะ
มัวแต่พิมพ์เขาบอกมัวแต่พิมพ์ อุ้ยเอ้าโหแรงโคตร
เอ้าไอ้เหี้ยมันโดนได้ไง
เรียบร้อย
ไอ้โคตรแรงไอ้สัส
ฮิตเลอร์
ไอ้เหี้ยกล่องมันบังอยู่
นี่ระเบิดบ่มมันโคตรแรงเลยนะ
ไอ้เหี้ยพี่เบิร์วิ่งอย่างช้า
ไม่ชอบกินแบบนี้
มีรองเท้าบ้าง
เออเหมือนไม่เก็บ
ไม่ชอบ
มั้งเนี่ย
รองเท้าอ่ะ
กินแบบนี้
พี่อ่ะ
เหมือนอ่อนให้เขาอ่ะนี่เป็นไงโอ้โหไง
เฮ้ยเฮ้ย
<laughs>
เป็นไง สโลว์บัตชัวเขาบอก
สัตว์กูโดนเหี้ย
อืม
โดนเหี้ยอะไรวะน่ะไอ้สัตว์
วิ่งอย่างมั่ว
กูไม่ชอบหน้าจริงวะไอ้เหี้ยฮิตเลอร์
ฮิตเลอร์โดนระเบิดตัวเองตายมั้ง
ทำหน้าไงให้มันฮิตฮิตแบบนี้วะไอ้สัตว์
อืม
เติมเงินแม่งไอ้สัตว์
ร่าเริงจริงๆอยู่กับเพื่อนนะอืม
นิดหน่อยนะ bomberman เนี่ย
คนจน
พรุ่งนี้ทำอะไรมั่งนะ
ไม่โคตรเหลื่อมล้ำ
พรุ่งนี้เหรอ
bomberman ภูทร
แล้วอย่าพูดไอ้ทอน
พรุ่งนี้
ได้ไทม์ไลน์มาสิ
มันจ้าง
<laughs>
ตัดผมไง
<laughs>
เจ๊ขายชาติเนี่ย
ผมอะไรนะ
แล้วรู้จักแจ็คหมากับแจ็คไม่หมาเหรอ
ลง
แป๊บหนึ่งเพิ่มเสียงก่อน
<laughs>
ลงไปเดิน
ไม่ใช่ไม่ใช่
อย่าโลภเพิ่มอย่าโลภ <laughs> อย่าโลภ
เกือบเกือบ อ้าว อ้าว
อย่าโลภอย่าเห็นของแล้วโลภไม่เอา
ซูชิ
หิวหิว
ชีสซูชิ
AFK strategy ไงลูก แซปเตอร์
เหี้ยอะไรเต็มเลยระเบิด <laughs> ไอ้สัตว์
รีบรีบ
<laughs> ไอ้
เฮ้ย เฮ้ยอยากได้มากอะ
ไอ้
โอ้ยเหี้ยแพ้ภัยตัวเอง
มันโกรธเกี้ยวมันโกรธเกี้ยว
เรียบร้อย
เหี้ยเล่นน้อยคอยนานเลยแต่รอบนี้
ซูชิเรียบร้อย
เอา
เอ้ากูโดนด้วย
หมา
ซูชิใครวะ
เฮ้ยพี่แดงรอดได้ไงวะ
ดูสิคือความเลิฟ เฮ้ยไอ้เหี้ย อุ้ย
ทำไมโดนหางระเบิดก็ตายอ่ะ
อุ้ย กินไฟ
อืมอืม
เหี้ยนะ <laughs> เหี้ยระเบิดไปเลยฮิตเลยจัดหน้าหัง
ไม่โดน
อืม
ไฟ
ไหนทีมเนี่ยทีมอะ
ทีมมาทีม
ไม่ชอบฮิตเลอร์ <laughs> แล้วจะสุ่มทีมมันสุ่มเหรอ
น่าจะเรียงตามลำดับการเข้า
อ๋อเนี่ยเลือกสี นี่ไงเช้งทีมไงเห็นป่ะ
อ๋อ
มันมีแดงกับธรรมดา
ก็เอาตามที่มันไอ้นี่ให้
เกมมันไม่สุ่มให้เหรอ
ไม่สมไม่สม
ให้พี่ก๊อฟเป็นจ่าเหรอ
ฮะ
เดี๋ยวมา
เรียน
ใช่
แอดดิก
ดราม่าแอดดิก
เป็นทำไม
เออไปเงี้ยละไป
จ่าพิชิตเนี่ย
เข้าตามตอกออกตามหน้าต่างอ่ะ
อะไรทำหน้าต่าง
นะก่อน
โอ้โหเวเดอร์กับคาร์เลิฟอยู่ด้วยกันนี่จบละจริง
เข้าตามตอกออกตามหน้าต่าง
แมวไง มาแล้ว
แล้วกิ่วอ่ะ
จัดไปคุณคามเลิฟ
ไอ้ทีมกูอยู่ตรงนี้โอเค
คือระเบิดโดนทีมเดียวกันปะเนี่ย
มันฆ่าทีมเดียวกันได้นะเว้ย
โดนดิโดนหมด ได้หมดเลย
ถ้ามันจะแบ่งทีมทำไมวะ
เอาก็ช่วยกันฆ่าทีมตรงข้ามไง
อ้าวเราก็ช่วยกันไง
เราต้องช่วยกันอยู่แล้ว
ถ้ากูหมั่นไส้ระเบิดเพื่อนมันไปพร้อมกับศัตรูอย่างเงี้ย
ได
ขอ้ใส่ทะเบียน
แหละ
ทำเพื่อทีมไง
โอ้แล้วกูโดนลุมอยู่ตรงนี้เนี่ย
เนี่ยกำลังจะไปช่วย
แอะแอะแอะ อ่ะเรียบร้อย
พี่ก็โดนลุมอยู่ดี เฮ้ยคาร์เลิฟหลายรอบแล้ว ชิบหายชิบ
เฮ้ย เฮ้ยคุณคำเลิฟมึงเตะบอมมาโดนกู
<laughs>
ไม่ชอบเอง
นี่ไข่รีบร้อยออกไป
โอ้ย
ชิบหายแล้ว
ลาก่อนเพื่อน
โอ้โห
ชิบหาย
<laughs>
ไอ้
อืม เป็นไง
คุณคำเลิฟมันเล่นเป็นทีมนะเว้ยจำไว้นะเว้ย
ก็มันลอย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 
ใจเย็นใจเย็นอุ้ย
อืม
ตัวได้สัตว์
ลอยลอยไง
ใจ
ใครวะ
อืม
เชื่อซูชิเหรอ
คามเลิฟ เออดูดิ
ใครมันมาถามหาเพลงตอนที่4 ทุ่มกว่า
อุ้ย
เอ้า
ตอนเช้าถามตอนเช้า
4 ทุ่มกว่า
ไม่ได้มอง
เอ้า
ใจ
ระเบิด
เตะระเบิดใส่หน้าต่อหน้าต่อตา
หลับไปแล้วไง
แต่ทีมมึงชนะเว้ยใจ
มันร้องให้ฟังก็จบแหละ
นะ
มันดันพิมพ์มาไง
แต่ทีมมึงชนะเออ
แต่คำเลิฟมันเตะบอมใส่ผมเว้ย
นึกไม่ออกไง
เป็นเอ๋อเลยพอพิมพ์มาเป็นเอ๋อเลยเพลงอะไรวะ
<laughs>